แป้ง
อ่าแป๋ง อ่าให้ป้าช่วยให้ป้าช่วย
ทำให้
อือหือวันนี้
เดี๋ยวที่เดี๋ยวป้าทำให้
แป๋งมาให้อาหารปลาอู้เหยียบดีๆเหยียบดีๆโอ้โห หูดูเยอะไหมปลาตัวใหญ่ไหม
โอ้
ปลาตัวใหญ่ไหม เออโยนไปไกลๆก็ได้ โอ้ยโอ้ก็ไกลเลยโอ้โหตัวก็ใหญ่เลย
โอ้
นั่นน่ะโอ้โหมันสู้กันมันสู้กัน มันสู้กัน โอ้โห ไกลเกิน <laughs> เออ
นี่
เออนี่หย่อนหย่อนใกล้ๆก็ได้
นี่
หย่อนใกล้ๆดูปลานะ
เอ้ย
เออเฮ้ยเออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย ไปไหนอะ ไปไหนอะ
หักหักหักที่ชิ้นเล็กๆอ่าแล้วก็โยน
โยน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 
โยนไปโยนให้ปลากิน
น้ำมันไหลแรง
อืมโยนให้ปลากิน
โยน